สวัสดีครับ วันนี้ก็พามาดู สภาพหลังฝนตกติดต่อกันสี่วันนะครับ น้ำท่วมกันเลยทีเดียวนะครับ แต่ก่อนนี้คือแถวนี้ไม่มีน้ำนะครับ ก็แห้งเลยนะครับเรียกว่า คือ เป็นคือแห้งเลย ต่ำกว่านี้ประมาณสองเมตรนะครับแต่ว่าพอ ฝนมานะครับอาทิตย์เดียวนะครับเต็มไปหมดเลย นะครับผม น้ำเต็มนาเต็มเนี่ยเลยนะครับ ไก่บินยังไม่พ้นเลยนะครับนี่ น้ำมาเร็วมากนะครับสำหรับปีนี้นะครับ ก็ ถือว่าผิดคาดนะครับผิดคาดนิดนึงนะครับเพราะว่าไม่คิดว่า น้ำจะมาเร็วขนาดนี้นะครับ ตอนแรกก็ คิดว่าน่าจะไม่ได้มา เยอะขนาดนี้นะครับคิดว่าน่าจะ ค่อยๆตกนะครับแต่นี่เล่น สี่วันนะครับน้ำเต็มสระเลย ครับตัวนี้ สี่วันเท่านั้นนะครับน้ำเต็มสระ เต็มไร่นาเลยนะครับ ก็มีทางฝั่งนู้นก็ คูนาอะไรนี่คือขาดกันหมดเลยนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดู ตรงคลอง ด้านล่างตรงนั้นนะครับคลองนี่ก็ น้ำเรียกว่าน้ำหลากกันเลยทีเดียวนะครับ ตกหนักจริงครับตอนแรกคิดว่าจะเอลนิโญนะครับ <laughs> เอลนิโญฝนไม่ตกนะครับแต่ดูแล้วนี่คือ น้ำเยอะนะครับเยอะกว่าทุกปีเลยนะครับแล้วก็มา ค่อนข้างเร็วเลยนะครับปีนี้ นะครับ ปุ๋ยที่ใส่ไว้นี่คิดว่าน่าจะไหลไปเกือบหมดเลย นะครับนี้ ครับไหลไปเกือบหมดเลยนะครับ คิดว่านะครับแต่ว่าก็น้ำก็เต็มครับต้นไม้ รอดแล้วครับทีนี้ นะครับหลังจากทนแล้งมาจนถึง ประมาณต้นเดือนมิถุนายนนะครับ เจอฝนเข้าไป สามสี่ วันนะครับชุ่มฉ่ำกันเลยทีเดียว นะครับน้ำก็เต็มสระเลยนะครับ อันนี้ก็คือคลองน้ำนะครับอันนี้น้ำลดลงไปแล้วนะครับเนี่ยประมาณ เมตรหนึ่งนะครับอันนี้คือน้ำลดแล้วนะครับเรียกว่าน้ำหลากกันเลยทีเดียว นะครับฝนตกสี่วัน นะครับดูระดับน้ำนะครับ ตอนนั้นก็คงขึ้นมาถึงประมาณกอไผ่นี้เลยนะครับลดลงไปแล้วประมาณเมตรหนึ่ง น้ำมาเร็วมากนะครับปีนี้นะครับ ตั้งตัวแทบจะไม่ทันเลยนะครับปีนี้ดูครับระดับน้ำ บันทึกเอาไว้นะครับว่าปีนี้ ฝนตกสามวันสี่วันน้ำหลากนะครับแล้วก็เต็ม ที่นาเลยนะครับสำหรับวันนี้ สำหรับปีนี้นะครับ โอเคครับขออนุญาตไปปลูกต้นไม้ก่อนนะครับไปดูแลสวนก่อนนะครับเมื่อเช้าก็เอากระชังขึ้นแล้วนะครับรอบหนึ่งเดี๋ยวขอไปเคลียร์พื้นที่ก่อนนะครับ